หนึ่งกอแต่เหมือนมีสองสายพันธุ์ เนี่ยตอนกิ่ง ตอนกิ่งออกไปเยอะแล้วเหลือแค่สองกิ่งที่ยังไม่ออกราก ตอนใหม่ จะให้ดูที่ตอนไปจากต้นแม่ หนึ่งต้น ต้นที่สอง ต้นที่สามเพิ่งชำอันนี้จะติดผล ตอนกิ่งออกมา อันนี้ชำยอด อันนี้ตัดยอดมาชำ ลากออกละ ใช่หมดเลย ใช่หมดเลย ก็ใช่ นี่ติดลูกแล้ว อันนี้เสียบ ตัดยอดมาชำ ต้นเล็กๆ ต้นเตี้ยมาก แก้วกลางดง นี่แก้วกลางดง ติดลูกแล้วค่ะต้นเตี้ยนิดเดียว อันนี้กำลังแตกกอออกมาใหม่ที่ตัดออก ตัดกิ่งเขาออกไปชำเยอะแล้วค่ะเหลือไว้แค่เนี้ย อันนี้ก็แตกยอดอีกแล้ว นี่มีสามกิ่งค่ะ อันนี้ก็ตอนกิ่งออกมาจากต้นแม่นะ ติดดอกแล้วค่ะ ติดดอกละต้นนิดเดียว ติดดอกละติดร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ก็อีกต้นหนึ่ง ตอนกิ่งมาจากต้นแม่ นี่ก็ตอนกิ่ง ต้นที่สอง อันต้นที่สาม นี่เพาะจากเมล็ดของแก้วกลางดง ขึ้นนะคะ กำลังขึ้น กำลังขึ้นนะคะ ไม่เกินอาทิตย์ แก้วกลางดง กำลังขยายพันธุ์ ขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ขึ้นแทบทุกถุงเลยนะคะ เพาะจากเมล็ด สดๆเลยนะคะ เพาะจากเมล็ดสดๆเลยไม่ได้ตากแห้งไม่ได้ อะไรเลยก็ขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ เพาะพวกนี้เพิ่งเพาะค่ะได้ไม่กี่วันยังไม่ขึ้น แต่พวกนี้เพาะได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ขึ้นทุกถุงเลยค่ะ ขยายพันธุ์จากต้นแม่ มีอยู่ต้นเดียวค่ะแต่ขยายพันธุ์ได้เยอะมาก พวกในกระถางเลยค่ะตอนกิ่ง ตอนกิ่งกับอันนี้เสียบยอดชันยอด นี่ก็ลงดินได้ค่ะลงดินได้นะ